ผมค่อนข้างจะชำนาญเรื่องสภาวะตัวนี้นะสภาวะทางกาย ผมค่อนข้างจะชำนาญเพราะผมเป็นมาแทบทุกอย่าง ที่หลวงตาท่านพูดถึงเมื่อก่อนหลวงตาท่านจะเทศเรื่องสภาวะนี่ชัดเจนมาก ไหล่ซ้ายไหล่ขวาบางคนก็จะดึงกัน ส่วนมากจะเป็นไหล่ซ้ายบัดมันจะเสียดแทง เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในตัวเนี่ยกระตุกตรงนั้นกระตุกตรงนี้เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่บางทีลมก็ไปผุดออกตรงนั้นตรงนี้ มันจะวิ่งไปเองบัดนี้ แผ่นหลังเนี่ยเหมือนมีอะไรยืดไปยืดมาไหล่ซ้ายไหล่ขวาก็ยืดไปยืดมาท้ายทอยก็จะตึงๆ บางทีเหมือนไฟช็อตบัดนี้ เหมือนมีกระแสไฟฟ้าอยู่ภายในตัวมันจะช็อต ช็อตแล้วเป็นตะคริว มือล็อกขากรรไกรล็อก นอนอยู่มันก็ขาก็ล็อกก็มีเก่งไปทั้งตัวก็มี นี่คือ มันปลุกให้เราทำความเพียรมันไม่ให้นอนตลอด ช่วงนั้นจะนอนไม่ค่อยหลับ กินข้าวก็ไม่รู้รสชาติแล้ว เห็นไหมกิเลสมันสร้างความกลัวขึ้นมา บางทีเนี่ยอยู่ดีๆมันก็สั่นขึ้นมาอยู่คนเดียวก็สั่น สั่นแล้วก็เหนื่อยเหมือนคนเป็นโรคเบาหวานแน่นหน้าอก เหงื่อซัดออกยางตายออกบางทีอยู่ดีๆมันก็เป็น แป๊บเดียวหายไปแล้วเอ้ามันหายไปได้ไง แปลกเหมือนกันนะ กินข้าวอิ่มใหม่ๆก็เป็นบางที เหมือนคนหิวข้าวแต่ไม่ได้หิว มันจะสั่นไปหมดหัวใจนี่เต้นเหมือนมันจะกระดอนออกมาเลย อุ้ยทรมานมากช่วงนั้นนะ เยี่ยวออกมาเนี่ย ความร้อนเนี่ยเอาไปชงกาแฟกินได้เลยเนี่ยเยี่ยวเนี่ยบางทีเยี่ยวออกมาเลือดปนออกมา บางทีก็เยี่ยวเหมือนไม่สุด ลุกขึ้นมาในหยดหยดหยอดลงอีก บางทีก็มีน้ำเมือกนี่ไหลออกมา เห็นไหมมันจะเสียดแทงไปหมดท่อทางเดินปัสสาวะนี่ เจ็บไปหมด เหมือนเอาอะไรมากรีดอยู่ข้างในเหมือนเอาเหล็กเล่มแหลมไป เหมือนเหล็กมีคมเนี่ยไปกรีดอยู่ข้างในเวลาเราเยี่ยวออกมาเจ็บแสบไปหมด เห็นไหมขี้มูกขี้หูขี้ตาตื่นเช้ามาที่จะเต็มเลยเสลดก็จะเยอะมันจะขับออกมาหมด ผิวก็จะเริ่มมีขี้ไคลออกเยอะ ไปอาบน้ำเนี่ยถูขี้ไคลถ้าไปนั่งถูอยู่ตรงนั้นนะ ไม่เสร็จง่ายหรอกถ้าเราไปมัวถูขี้ไคลอยู่เปื่อยออกหมดเลย แม้กระทั่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยผิวมันยังไม่แห้งเรามาถูขี้ไคลมันก็ออกอีก มันจะปรับทุกส่วนขัดแย้งไปทุกส่วน มีแต่ทุกข์กับทุกข์บันเลย มันจะถามตอบถามตอบของมันทีละรอบแต่รอบของผมเนี่ยมันเป็นรอบใหญ่รอบนั้นนะ มันเป็นรอบใหญ่ช่วงกลางพรรษา5เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังสภาวะที่มันเกิดขึ้น อันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่มันต้องผ่านสภาวะทุกข์พวกนี้มันบีบคั้นบีบคั้นบีบคั้นไปเรื่อยเราอย่าได้ท้อถอยนะพวกเรา ผมให้กำลังใจหมู่คณะ คนที่ยังไม่เกิดสภาวะก็อย่าไปท้อแท้ ทำยังไงสภาวะเผากรรมพวกนี้มันจะเกิดขึ้นขัดใจตัวเอง อย่าไปเชื่อ มันหลอกเก่งนักนักไอ้กิเลสเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องไปหรอกฟังธรรมมันไม่เกิดประโยชน์ กูรู้แล้วเราก็รู้เราได้ฟังทุกวันทุกวันกระแสธรรมมันจะมีในตัวของมันเอง สิ่งที่ครูบาอาจารย์พูดออกไปเนี่ย มันจะมีกระแสเชื่อมกันอยู่นะ ถ้าใจเราเปิดนะ ทำไมผมถึงรู้ ผมที่เกิดสภาวะมันสลัดภูมิเนี่ยเพราะอะไรผมฟังเทศน์หลวงตา วันนั้นเปิดฟังเทศน์หลวงตาอยู่ ตั้งแต่อยู่ป่ายางคนเดียวที่อำเภอม่วง30นน ทำไมผมฟังธรรมครูบาอาจารย์มาหลายคนแล้ว มันไม่เกิดสภาวะตัวนี้ขึ้นมาเลย ผมเปิดโทรศัพท์ฟังได้ซ้ำไป เปิดอ่อนๆผมก็นอนดูลมเล่นเอามือวางไว้บนหน้าอกอย่างเงี้ย ฟังไปแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ลมมันสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าบังคับอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมมันสตาร์ฟผมอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงหายใจไม่ได้เลยลมหายใจไม่มีเลย ผมก็ดิ้นสุดชีวิตเหมือนกันพอดิ้นแล้วดิ้นจนสุดแล้วมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ปล่อยบัด พอปล่อยปั๊บนี่มันจะทำงานของมันเอง ยอมรับอย่างเดียวเลยบัด ทุกข์กับเรามันจะแยกกันออกนี่ครับเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามแยกทุกข์ออกจากเรา มันจะเห็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกข์ตัวนี้นี่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันทรมานสุดๆคนที่ไม่มีลมหายใจแล้ว แข็งเหมือนหินเหมือน สตาร์ฟไว้เนี่ยมันจะทรมานขนาดไหน แต่พอเราตั้งหลักได้แล้วปุ๊บมันทำงานเองของมันผู้รู้ก็จะดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง เห็นไหมหลังจากวันนั้นมาเนี่ยผมเชื่อเลยว่ากระแสธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีจริง ด้วยนิสัยวาสนา เคยบอกเคยสอนกันมาแม้แต่ไม่ได้ฟังท่านสดๆ มันก็สามารถรับกระแสพวกนี้ได้ สำหรับตัวผมเชื่ออย่างนี้นะ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยลงใครง่ายๆเหมือนกันนะ นี่แหละมันเกิดประโยชน์อย่างนี้เราจะมองข้ามสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านวางปฏิปทานี้ไว้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีโทรศัพท์ เราต้องดันด้นไปหาครูบาอาจารย์ตรงนั้นตรงนี้ขี่รถไปเดินไปพระสมัยก่อนเนี่ย